ปปช.สอบกกต.ถอดถอนทั้งคณะทำผิดรัฐธรรมนูญ และอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการลุยเอง ส่งศาลรัฐธรรมนูญฟันเลือกตั้งโมฆะ สสหลุดทั้งสภา จากการเลือกตั้งค่ะเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาก็ปีกว่าแล้วปรากฏว่าค่ะจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการเอาผิดหรือว่าตรวจสอบสสที่ขาดคุณสมบัติทำให้หลายคนค่ะก็สงสัยต่อการปฏิบัติหน้าที่ของกกต.อาจจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ 27 กันยายน 2567 นายณัฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีการเดินทางค่ะเข้ายื่นคำร้องเพิ่มเติมต่อผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้มีการไต่สวนคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ที่อาจจะเข้าข่ายกระทำความผิดรัฐธรรมนูญกรณีไม่จัดการเลือกตั้งสสและการเลือกสวให้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมทั้งนี้เป็นการยื่นครั้งที่2โดยขอให้มีการส่งความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยให้การเลือกตั้งสสและการเลือกตั้งสวเป็นโมฆะหรือไม่ นายณัฐพรค่ะกล่าวว่าการประกาศผลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาไม่มีกฎหมายใดที่ให้อำนาจกกต.ในการประกาศผลการเลือกตั้งก่อนแล้วค่อยไปสอยทีหลังอย่าลืมว่ากกต.เป็นองค์กรที่สำคัญต่อการคัดเลือกบุคคลเข้ามาทำหน้าที่นิติบัญญัติบริหารและการคัดเลือกในองค์กรสำคัญเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติครบถ้วนแต่ปรากฏว่ามีสสหลายคนมีคดีขาดคุณสมบัติและก็มีลักษณะต้องห้ามในการเป็นสสจึงเป็นเหตุที่ว่าการที่กกต.ประกาศผลการเลือกตั้งไปก่อนจนถึงปัจจุบันปีเศษกลับไม่มีการดำเนินคดีอะไรเลยทำให้เราได้บุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎรเป็นประเด็นที่ทำให้การเลือกตั้งสสปี 2566 เป็นโมฆะได้เหตุที่ต้องมีกกต.เพราะต้องการให้คุณคัดไม่ใช่ให้เลือกตั้งไปก่อนแล้วค่อยไปคัดทีหลังมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อได้คนไม่ดีไปคนที่ขาดคุณสมบัติไปก็จะทำให้กระบวนการเสียหมดยกตัวอย่างสวเกตกมลเปลี่ยนสมัยทุกคนก็รู้ว่ามีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนและแจ้งความเท็จก็ไม่ดำเนินคดีจนถึงทุกวันนี้เขายังทำหน้าที่ในกรรมาธิการเรื่องนี้ทำให้ประเทศชาติเสียหายอย่าลืมว่าการใดที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายประชาชนแตกแยกก็ถือว่าขัดหลักนิติธรรมการกระทำของกกต.ถือว่าล่าช้านอกจากนี้ค่ะอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินยังกล่าวอีกว่าหากกกต.ชุดนี้ดำเนินการตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายก็จะไม่ถูกเพิกถอนก็จะไม่มีประชาชนพูดคำว่ามีกกต.ไว้ทำไมเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2567 ผมได้มีการยื่นถอดถอนกกต.เรื่องจริยธรรมต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ไปเรียบร้อยแล้ว และถ้าคดีนี้ถูกส่งไปศาลรัฐธรรมนูญและศาลตัดสินว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะกกต.ก็จะถูกถอดถอนเหมือนกัน หลักฐานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหลักฐานจากสื่อมวลชน หลักฐานจากส่วนราชการ ตำรวจ ตนได้ขอเรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะได้ข้อมูลทั้งหมดในช่วงกลางเดือนตุลาคม ก่อนจะส่งให้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณา เมื่อถามว่ากกต.ระบุว่ากฎหมายได้ให้อำนาจในการสอยทีหลังได้ ซึ่งนายณัฐพรตอบว่ากฎหมายได้ให้อำนาจแต่อย่าลืมว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 215 กำหนดไว้ชัดเจนว่าองค์กรอิสระต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างกล้าหาญอย่างผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นไม่ควรปล่อยไปก่อน ยกตัวอย่างกรณีที่ถูกศาลตัดสินจำคุกแล้วปล่อยให้เป็นสสมันไม่ได้กล้าหาญอย่าลืมว่ากกต.ต้องคัดสรรคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีลักษณะต้องห้ามมาเป็นสสแต่พวกนี้กลับมาเป็นสสมันไม่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าว The Critic ตรวจสอบถึงการรับรองสสของกกต.ก็พบว่าเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 หลังจากการเลือกตั้งทั่วไป 10 วัน ก็มีการรายงานว่าสำนักงานกกต.ได้มีการตรวจสอบความถูกต้องของการนับคะแนนเลือกตั้งสสครบทั้ง 400 เขตแล้ว และเตรียมที่จะประกาศผลการนับคะแนนการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ โดยพบว่าจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 52,195,920 คน มีผู้มาใช้สิทธิ์ 39,514,973 คน คิดเป็นร้อยละ 75.71